ไป
กดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ วัดกุดแห่ค่ะพี่น้องวันนี้เราจะมารอรุ้นกันว่าสิได้โชคใหญ่บ่หรือว่าจั่งใด
หาเทียนร่องไว้ให้น้ำมัน
ตัวเลขตัวเบอร์ของปู่นาคเพิ่นก็ให้ไปแต่มื้อคืนนี้แล้วแต่ว่า
เวลาเพิ่น จะได้ใช้เทียนรองไม่ต้องมาแย่งกัน
บ่รู้ว่าหางประทัด
เอาไว้เป็นจุดเป็นจุดพี่น้องตอนนี้ศรัทธาญาติโยมกำลังหลั่งไหลกันเข้ามา
หรือว่าเพิ่นสิจุดธูปเพิ่นสิออกมาโตเดียวกันบ่
เอาสลับพุทธแล้วหามองจอดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะพี่น้องเด้อ
FC ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ
หามองจอดให้เป็นที่เสร็จสับเรียบร้อย พี่น้องไม่ต้องห่วงว่าปู่นาคจะเอาเงินเข้ากระเป๋า ไม่ต้องห่วงว่าญาติทำบุญแล้วนะปู่นาคสิเอานี้ไม่ต้องห่วงนะเพียวเด้อ เสร็จเรียบร้อยให้คณะกรรมการนับแจ้งยอดผมมอบให้วัดเลย นะพี่น้องปู่นาคว่าเอาอีหยัง มาวันนี้มาด้วยใจพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายครับพี่น้อง ขั้นแรกปู่นาคว่าจะเฮ็ดน้อยๆเข้มๆมันหน่อยบ่ได้ละวัดกุดแห่เฮาพี่น้อง วัดนี้ชื่อเสียงดังไปทั่วโลก ก็บังเอิญว่าปู่นาคเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ปู่นาคก็เลยได้ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ ครับได้แก่น้องแพนคุณจิราพรดวงชัยพร้อมด้วยคุณแม่น้อยชะยิศลาดวงชัยพร้อมด้วยนิดบายสีมาเป็นเจ้าภาพบายสีให้เป็นเจ้าภาพบายสีให้และยังไม่แล้วพี่น้องเป็นเจ้าภาพลงทานขนมจีนในวันนี้ด้วย นะพี่น้องพร้อมด้วยคุณพ่อไพรัตน์ตุธรรมแม่เยาตุธรรมพ่อช่างปั้นใหญ่ ปั้นรูปภาพนานา ได้หมดพี่น้องสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องนะ เป็นเจ้าภาพลงทานพร้อมด้วย เงิน ปัจจัยบายสีปากนาคพร้อมด้วยบายสีต่างๆพี่น้องทุกคนก็แล้วกันวันนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพ ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่ซอยเหลือกันพี่น้อง ครับ มาแล้วรัฐมณีชแนลขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะอีพ่อเฮฮาพารวย
จ้ะสำหรับ FC ของเจตู่จะเป็นเจ้าภาพเทียนชัย แล้วก็เจ้าภาพประทัดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแล้วก็มีส่วนร่วมในผลไม้พร้อมเนาะจ้ะเนาะจ้ะ
ขอบคุณคุณพ่อครูครับจากคุณพ่อครูโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญผู้นาค
แล้วก็ น้ำผึ้งน้ำหวานน้ำแดงเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับทางช่องเจ๊ตู่พารวย
กับอาจารย์นุ้ยอาจารย์เจ๋งกับอีเมลเรา ครับ จินดาฟาร์มด้วง
จ้ะ
ครับผม
ท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะจ้ะแล้วก็เงินที่เหลือก็ไปติดปากนาคให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ทีมงานสมุติพราหมณ์ทั้งหลายได้ไปยืนทางด้านหน้าพร้อมด้วยทีมงานแม่บายสีไปถ่ายรูปโฮมกันพี่น้อง เอาไว้เป็นที่ระทึก
ไว้เป็นที่ระทึก
หน้ามอนเซ่ไหม มาถ่ายรูปกันเจ้าหน่อยก่อนพี่น้อง มาถ่ายรูปกันก่อน แม่บายสีเขาก้อนเอาที่ออกก้อนก็ได้นี่ มาเดี๋ยวค่อยถ่ายกัน ทีมงานแม่บายสีก่อน ขอกราบเรียนเชิญทีมงานแม่บายสีเด้อ เอามาไม่มีท่านก็ไม่มีงานในวันนี้
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาวันนี้รับชมไปน้ำกันนะฮะ
ทีมงานแม่บายสีไทยรูปก้อน ช่องผู้หน้ากระโดดเดี่ยวเดียวดาวไร้ญาติขาดมิตรพ้อยนภัสเอ้ย
เปิดไล่มากันดิเอา
พอไล่สดแล้วเขามาโลดแล้วเขามาโลดพอไล่สดแล้ว
ชมไปเรื่อยนะพี่น้องนะครับชมไปเรื่อย
ดูไปเรื่อยๆยัง
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มานี่ละก็ได้ยินนี่แล้วเขาจะกินนี่เนี่ย
ไปพุ่นเพิ่น บ่นี่เพิ่น
เข้ามาโลดเข้ามาโลดเป็นอาจารย์แล้ว หาลูกอยู่หาลูกอยู่ อันนี้คือทีมงานแม่ใบสีนะครับผมทีมงานแม่ใบสี อันนี้จะมาแจกโปรยทานด้วย
โอ้เชียงบินใหญ่มากแล้ว
เครื่องบินใหญ่มาประท่านพ่อนล่ะ เอาท้ายเอาท้ายเอา ฮะ ให้ผู้ขาไปยืนน้ำทีเอายืนนี่ก็ได้เราก็ไปยังน้องยืนเสร็จก็เห็นที่เขาละ มาบาดนีทีมงานสมุติพามมา ทีมงานสมุติพามมา หากล้องผู้ใดละท้ายนั่นนะบัดนี้ ให้นายเอท้ายให้แล้วส่งให้ มาพอหน้ามา มาจานจริงมาจานอุ้ยมา มาแม่เมีย มาอีพอมา มาเข่ารูปไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตจ้าจ้าจ้าแม่มา ทีมงานผู้นาคมาเบิดเด้ออีพ่อแม่น่าทำเข้ามาเข้ามาทายไว้ ครับ
นี่เลยจ้ะ
เข้ามาแม่เข้ามา มาลงมาลงมาลงป้อมมา มาน้องไผ่มาอีแม่มา นั่งข้างหน้าก็ได้อ่ะ ข้างหน้าเอานั่งข้างหน้านั่งย่อๆนั่งเข้ามาป้อมมานั่งข้างหน้าก็ได้ลงมามันจะได้เบิดกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยไปเตรียมตัว
คันกล้อง
รออย่างเดียวคือตอนนี้รอพลอยนภัสว่ามาฮอดแล้วจากอยู่มุมใด
กล้องขี่ไล่
ฮะพออีแม่ว่าที่หลังโซสิมาฮอดตอนนี้อยู่บ้านดุงบุญ
การ
เดี๋ยวมาทำที่หลัง
ทีมงานของปูนาคครับคนถ่ายรูปร่วมกันเนาะครับ
เอาเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วรอรุ้นตัวเลขด้วยกันพิธีกำลังจะเริ่มค่ะ
กดแชร์ครับแชร์ไปเยอะๆที่บวงสรวงใหญ่
พิธีกำลังสิเริ่มแล้วพี่น้อง ลดลงลดลง
เตะกระตาหมากเจ้าของหลุมแล้วเนาะ
ลงลอยกว่าลดลงลดลง
<laughs> ตอนนี้พลอยนภัสประสือจะมาถึงแล้ว
เพิ่งจะไล่เพิ่งจะขึ้น
เห็นแท็กซี่แล้ว แท็กซี่มาแล้ว
ได้อยู่ว่าสวัสดิ์วันนึง ได้อยู่ว่าสวัสดิ์อยู่ภูเขาวันนึง
บ่ได้บ่ได้ค่าเรียนอยู่ทางนี้พากันไปบ่เอิ้นกันเว้ย เงือดไหล
แม่ย่างเขาแล้วได้ไหมเด้อ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
แม่ทำบุญไม่ต้องอายแม่ทำบุญไม่ต้องอายแม่ ทำบุญไม่ต้องอายแม่
ว่าได้บ่ได้หยังจักอย่าง
นะ เงินทุกบาททุกสตางค์ปู่นาคเอาวัดเข้าวัดให้หมดพี่น้องวันนี้
บ่ได้หยังจักอย่าง มื้อนี้ วันนี้ก็
เข้าวัดให้หมดเลย
ว่า จับกล้องพ่อใหญ่ฟูเพิ่นยังว่าจับอันนี้ได้อีก
มาถึงแล้วพลอยนภัส เรียงสินธนาคนลูกสาวลา อยู่พัทยาก็มาหอด มาถ่ายรูปกันก่อนมาลูกมา
มาแม่อยู่ไส
จ้าลูกจ้า
เก็บไว้แล้วพุ่น
มันมีบ่
บางนึงพอยีสอนแล้วก็
เอาในโทรศัพท์มา
มาถ่ายรูป เอากล้องเอ๊ะมาถ่ายรูปให้พ่อหน่อยถ่ายรูปให้ปูได้ไหม พลอยนภัสมา
ภูเขา
ภูเขา เอาพี่น้องอันนี้ปู่ขาววัดกุดแห่เด้อพี่น้องเด้อปู่ขาววัดกุดแห่ค่ะ
อันนี้ลูก
พี่น้อง FC ค่ะ15 บ่
เมื่อยบ่ล่ะ <laughs> ลงเครื่องก็มาเลยพี่น้อง
759บ่ 15759ปู่ขาวนะจ๊ะอันนี้ปู่ขาวค่ะ
เอาแมสออกลูกเอาแมสออก
เอา ปู่ขาวเด้อพี่น้อง ปู่ขาวเด้อจ้ะเด้อ15759 15759ค่ะพี่น้องค่ะ
โอเคจ้ะ
19ค่ะ 15759ค่ะ
บัดนี้พร้อมแล้วเด้บัดเนี่ย ก็นั่งซะก่อน ตอนนี้ ให้โอกาสพี่น้องนะครับติดบายศรีปากนาค พร้อมด้วยไม้สวรรค์พี่น้องท้องด้วยไม้สวรรค์ ให้พี่น้อง พอสินเทียนธูปเทียนไว้เด้อพอสินเลย
โอ้ย
เอาธูปข่อยคือบ่เห็นล่ะเจตู
เอ้าบ่เห็นทางไหน
เอามาให้ข่อยทำแม่เจ้าผู้หยิบหมาน
สามตัวแตกหมู่บ้านเจ๊ตู่ยิบนี่พี่น้อง
สามตัวแตกเมื่อวาน
บ้านเจ๊ตู่ยิบแตกสามตัวเลยหมู่บ้าน
เบิ่งหาหม่องเบิ่งแน่เอาพี่น้องยับเข้ามาเด้อบัดนี้จะทำพิธีแล้วพี่น้อง อันนี้พอหัวหน้ามาเนี่ย
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใดบ่หนีออกจากไลฟ์สด
นี่แม่นั่นเด้อน่ะติดหมองหันเด้ออีแม่อีแม่บังเอาซอย สมมติภาพมายืนมาเนี่ยสมมติภาพมายืน จะเอาการเอางานแล้วนี่บัดนี้ มายืนให้เป็นที่เรียบร้อย นี่แหละครับว่าหอนสิเป็นพญาสบปวดท้องขี่
30% นะคะพี่น้องเด้อค่ะ ไปเยี่ยมบ้าน
แม่นครับ วันที่เป็นพญาก็ปวดท้องขี้เลย ย่างของมัน
<laughs>
เอานะคะพี่น้อง FC ค่ะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เอายังค่ะ 2 3 4 มันเห็นแค่ 2 กับ 3 สงสัยตัว 4 บ่มีแล้ว
แต่ว่าตามความเบิ่งที่แรกมัน 4 มันคือ 2 3 ข่อยมาอยู่กับหมอกันเนี่ย